ครับสวัสดีครับพบกับลุงไมค์คูโบต้าสิบห้าปีเช่นเคยครับนี่ก็ห่างหายไปนานนะครับเพราะว่าด้วยงานยุ่งๆนะครับลุงไม้ก็ไม่ได้มีโอกาส ในการมาทำคลิปนำเสนอนะครับแต่รอบนี้นะครับมีโอกาสลุงไม้ก็รีบทำมานำเสนอนะครับผมวันนี้นะครับสิ่งที่ลุงไม้จะนำเสนอก็คือรถ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด หรือรถห้าสิบแรงม้าด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับจะมีใบมีดดันดินหน้าแตกต่างกันนะครับผมนะฮะก็จะมีแบบคานบนกับคานล่างนะครับขวามือของลุงไม้นะครับจะเป็นใบมีดคานบนนะครับรหัสเขาใช้ เอส ดี หนึ่งแปดสอง นะครับตัวนี้ก็คือความกว้างนะครับ เอส ดี คือคานบนนะครับความกว้างก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรนะครับใบมีดด้านหน้าตัวนี้นะครับส่วนด้านซ้ายนะครับตัวนี้คือใบมีดแบบคานล่างนะครับผมตัวนี้ใช้รหัสอยู่ที่ เอส ดี นะหนึ่งแปดหก เอส นะครับตัวนี้ก็คือความกว้างที่อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรนะครับเป็นระบบคานล่างเหมือนกันนะครับผมซึ่งซึ่งเห็นภาพก็จะแตกต่างกันครับผมแล้วก็ลุงไม้จะมาเล่ากันว่าทำไมเขาทำถึงทำไมถึงทำแตกต่างและทำไมถึงถึงถึงออกแบบมาไม่เหมือนกันนะครับผมครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับผมเป็นแบบคานล่างนะครับผมคานล่างนะครับโครงสร้างต่างๆนะครับทุกอย่างของคานใบมีดหน้านะครับเขาจะเอาไว้ด้านล่างหมดนะครับผมนะฮะ นี่ครับด้านล่างก็คือใต้ท้องนะครับจะจะจะมีโครงสร้างต่างๆติดอยู่ ติดอยู่ที่ใต้ท้องนะครับตัวนี้คือเหมาะกับงานดันนะครับผม ดันคือ การสมดุลต่างๆคือดันดันจากด้านล่างเข้าไปนะครับจะดีนะครับ คนทานแข็งแรงดีนะครับไม่ว่าจะดันตอดันกิ่งไม้ดัน ดินต่างๆนะครับตัวนี้ดินหน้านะครับจะจะทำได้ดีโครงสร้างจะแข็งแรงกว่านะครับดันได้ดีกว่านะครับนะฮะตัวนี้นะครับผมก็คือออกแบบมานะครับผมนะครับส่วนด้านขวานะครับมาดูด้วยนะครับผม เอส ดี นะครับแบบคานบนนะครับใบมีดดันดินแบบคานบนนะครับตัวนี้ก็คือด้านล่างจะไม่มีครับโล่งเลยนะครับด้านบนก็คานจะโค้งมาอยู่ด้านบนแทนนะครับเพื่อให้สมส่วนนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับทำไมถึงออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับก็เพราะว่าพื้นที่ในเกษตรกรและพื้นที่ชาวนาของแต่ละแปลงนะครับผมไม่เหมือนกันนะครับคันนาสูงนะครับไอ้แบบคานบนเนี่ยครับ จะข้ามได้ดีกว่าแบบคานล่างคานล่างปุ๊บเนี่ยเวลาข้ามคันนานะครับอ่า คานล่างนะครับเวลาข้ามคันนานะครับจะติดอกตรงนี้ครับผม นี่ครับผมติดอกตรงนี้เลยนี่นะครับ อ่า พอพอพอข้ามคันนาปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะติดอกพอติดอกปุ๊บเนี่ยต่อให้เป็นโฟวินก็ตะกุยไม่ได้นะครับตะกุยสี่ล้อก็ถ้าไม่ติดใดข้างใดข้างหนึ่งก็ไม่สามารถไปได้ก็ตัวนี้ก็เหมาะนาที่พื้นที่คันนาไม่สูงมากนะครับแล้วก็พื้นที่ทำการเกษตรแบบไร่ทำไร่ทำสวนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นคันล่างนะครับผมตัวนี้นะครับ นะฮะส่วนคันบนนะครับมาดูใต้ท้องครับผมนี่เลย คันบนถ้าสมมติถ้าเป็นพี่พื้นที่แปลงนานะครับที่คันนาสูงๆนะครับตัวเนี้ย ความสูงของใต้ท้องรถก็จะสูงขึ้นนะครับการข้ามคันนาก็จะง่ายขึ้นก็จะไม่ทำให้ติดอกแล้วก็ข้ามคันนาได้สะดวกสบายมากขึ้นก็เลยออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับผมเพื่อ สะดวกแล้วก็เพื่อ การใช้งานของเกษตรกรที่ มีนาแบบสูงๆเงี้ยครับผมนะครับ ครับผมเวลาเลือกนะครับเวลาเลือกรถนะครับก็เลือกลักษณะพื้นที่การทำงานนะครับของแต่พี่น้อง เกษตรกรหรือพี่น้องที่จะซื้อรถคูโบต้านะครับเลือกลักษณะ งานแล้วก็ลักษณะรถ แต่ละแบบนะครับให้ตรงกับลักษณะงานของตัวเองนะครับก็จะทำให้การทำงานแล้วก็ทำให้รถเรานะครับมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นนะครับผมถ้าเลือกผิดไป <laughs> ชีวิตเปลี่ยนนะฮะก็คือทำได้ไม่ทำได้แต่ก็ยังช้าลงก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยรถเราไม่มีประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยออกแบบมาทั้งสองตัวเนี่ยครับคือว่า ห่วงใยใน ของเกษตรกรนะครับว่าห่วงใยสำหรับผู้ลูกค้าที่ซื้อรถไปคูโบต้าเขาก็ออกแบบมาทั้งสองตัวเพื่อให้เลือกลักษณะการทำงานแต่ละพื้นที่นะครับผมนะฮะนะครับถามว่าตัวนี้เวลาถอดออกนะครับตัวตัวคานบนนะครับถ้าถอดออกนะตัวนี้จะถอดออกง่ายนะครับถอดออกปุ๊บเนี่ยก็เหลือแต่ตัวรถเปล่าๆนะครับผมไม่มีคลานต่างๆเพราะว่าใช้สลักทั้งหมดในการยึดนะครับยึดโยงนะครับส่วนตัวนี้เวลาถอดออกนะครับถอดได้แต่ใบมีดนะฮะคานก็ยังอยู่นะครับอันนี้คล้ายๆแบบ ถาวรนะครับผมตัวนี้ก็คือต้องรื้อออกหมดอ่านี่จะลำบากนิดนึงครับถ้าตัวนี้ก็ถอดสลักด้วยกันอ่าเดี๋ยวมันทัด ส่วนตัวนี้นะครับวิธีการถอดสลักก็ง่ายๆครับไม่ไม่ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับก็จะถอดก็คือตัวนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ขาตั้งนะครับอย่าลืมถอดขาตั้งทั้งสองข้างตั้งตั้งไว้ ปุ๊บนะครับผมแล้วก็พอตั้งทั้งสองข้างเสร็จปุ๊บ balance เสร็จปุ๊บแล้วก็มาถอดตัวนี้นะครับ ถอดอ่าประแจนะครับขันน็อตนะครับตัวนี้เรียบร้อยแล้วก็ดึงออกทั้งสองข้างครับผมแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ถอยรถอ่าตัวนี้ก็สามารถ ถอยออกไปได้เลยนะครับผมไม่ต้องแบบ ให้เสียเวลาอะไรนะครับผมก็ถอดไปก็คือรถก็จะวิ่งตัวเปล่าออกไปได้เลยนะครับซึ่งต่างกันนะครับ เวลาเลือกการซื้อก็ต้องดูนะครับว่าเหมาะสมกับงานตัวเองไหมหรือว่าปรึกษาทีมงานขายของทุก dealer ได้หรือว่าทุกร้านได้นะครับพนักงานขายก็จะแนะนำนะครับแต่ถ้าไม่รู้ก็สอบถามลุงไมค์คูโบต้ามาเดี๋ยวลุงไมค์ให้คำตอบนะครับส่วนวันนี้ลุงไมค์คูโบต้าก็ให้คำตอบแล้วนะครับว่าคานบนเอ่อคานล่างและคานบนนะครับแตกต่างกันอย่างไรครับแล้วก็ทำงานอย่างไรครับ วันนี้ลุงไมค์คูโบต้าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ